น้ำตกตาดฟ้านน้ำตกตาดฟ้าฟแฝดแห่งดงหัวสาวที่สูงที่สุดของลาวทามกลางและสิ่งเวดล้อมหุบเขาของปลาธรรมศาสตรอ้อมหอบน้ำตกจะเต็มไปด้วยป้าไมนานาพันธุ์อันสมบูรณ์เคียวสดงดงามของธรรมศาสตรลำเนาไผ่เป็นสเสน่ห์ให้แก่ผู้มาเยี่ยมยามและได้ซึนสมภายในบริเวณน้ำตกตาดดังกล้าว ก่อนจะไปทรับชมประวัติความเป็นมาของนำตกตัดฟานว่าจะมีประวัติความเป็นมาขึ้นอย่างใดนั่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นำตกต,ตาตัดฟานกําเนิดจากายหวยนำบางเลียงและห้วยนำจีบตั้งยูเขตบ้านหลัก38กุมสามเมืองปากซองแขวงจำปาสักห่างจากตัวเมืองปากซองไปทางทิศตะวันตกประมาณ12กิโลเมตรมีเดินหาเพียงเนื้อที่3,250หเมตรและมีศาลาหห่าง,ห,างหนึ่งหลังเห็ดด้วยไม่และมีเนื้อที่สงวนทั้งหมด16เฮกตาร์ตัดฟานได้ใส่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมาแต่ก่อนการปดปล่อย ทรงอยู่ภายใต่การคุม้คมครองของบ้านดังกลาวตาแทงนี้นอนในป่าปองกันแรงน้ำ1 4่งเฮกตาร์เป็นตาดสูงสันประมาณ100ซาเมตรลักษณะน้ำตกเป็นนามซ้องซ้ายคือสายห่วยบางเลียงและห่วยจิบตกใ่ห่วยเดียวกัน นับแต่ปากนำตกลงมาสองฝากฟังยังเป็นปลาไม่ก้มไม่ปองเป็นปลาเหวสันขึ้นลงยากส่วนบอนที่เป็นเนินเจยและบอนที่เป็นหาเพียงก็เป็นส่วนกาเฟหมากแนงของประสุส้นบันลักษ์สามสิบแปดเอิญซื้อของนำตกตาดฟ้านก็หย่อนว่าในเมื่อก่อนเราร่วมประเภทสัตว์ป่า ฟานเมีนไล้กลัวสัตว์นิทอื่นมันได้เที่ยวซอกหากินและได้โยกกัน้นเลิ่นขามไปมาตามห่วยบางเลียงและห่วยน้ำจิบเบื้องหัวตาดมีมือหนึ่งเกิดฝนตกแห้งเฮ็ดให้่หน่ำห่วยไหลและไลแห้งแต่ฟานยังขามไปมาในสายห่วยดังกาวด้วยความขาดสติฟันตัวหนึ่งถึกน่ำพัดตกลงตาด หัวฝาดใจก่อนหินและตายในขณะแหงนี้นับแต่นั้นมาเศร้าบานลักสามสิบแปดบานพักกูดแกวซิงคําในเมื่อก่อนก็คือประชส,สนในเขตต่างกาวจึงผ้ากันใจซื้อและเอินตาดแหงนี้ว่าตาดฟฝานจนเท่าทุกวันนี้ ในแตล่ละปีเมื่อหอดเดือนสามประสาสนในบานดังกก่าเคยจัดบุญสลองหรือบุญนมัสการ <c oughs> ประจำปีขึ้น <c oughs> เพื่อบวงส่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณตาดฟานตามความเสื่อของประสาสนตาดฟันแห่งนี้แม้นมีความเกี่ยวพันและติดพันกับสาวบ้านหลักสามาโดยตลอด <c oughs> เพราะส,สถานที่ตาดฟันดังกล่าวเม้นเป็นส,สถานที่อยู่หรือ การสอกหาการทำมาหากินของชาวบ้านนอกจากนี้นักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศยังให้ความสำคัญในตาดดังกล่าวเพราะเป็นตาที่มีความซักซิิทธ์และสวยงามที่หายอยู่ไซบอได้ตามความเป็นจริงแล้วยนสถทัานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแห่งนี้ มันจึงเกิดสาเหตุให้เกิดมีความติดพันธ์ต่อกับชาวบ้านและโดยเฉพาะก็คือต่อกับนักท่องเที่ยวนั่นเองเช่นการปกปักคักษาช่วยกันและกันให้ความสมัคคีชาวบ้านต่อกับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตาดฟ้านักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ตลอดปีด้วยความสวยงามของธรรมชาติในแต่ละแบบของในแต่ละฤดูกาลที่แตกต่างกัน แต่ถ้าอยากให้สวยงามที่สุดพร้อมต้นไม้ใบหา้าป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อันเคียวงามขอแนะนำมาในฤดูฝนเป็นการที่เหมาะสมที่สุดแต่ถ้าอยากมาเที่ยวพร้อมกับการศึกษาหัาเห่เพียนกับวิถีชีวิตของประชาชนในการเก็บเกีียวกาแฟที่มีรสชาติที่ดีที่สุดของประเทศ ควรมาเท in ี่ยวในระยะเดือนตุลาฮักุมภาพร้อมทั้ง <Öz> พ <ell großes> ักแฮมรีสอร์ททามกลางธรรมชาติมาเที่ยวน้ำตกตาดฟ้านนักท่องเที่ยวยังสามารถไปจนไัยกับการขี่สลิงขามน้ำตกโดยระยะทางประมาณ4 5 0เมตรที่มีความสูงจากพื้นดินประมาณ500เมตรนับว่าเป็นความสนุกสนานและเพลิดเพลินกับการขี่สลิงที่น่าประทับใจที่สุด จากภาพธรรมชาตร์ที่เห็นและความสูงอันหนาตื่นเต้น จากการเล่าประวัติเห่อหรือการหาข้อมูลใดเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปขอขอบใจ